สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม Kyawda Aearr ครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆไปหาปลาครับเพื่อนๆเราไม่พูดมากเราไปกันเลยดีกว่าไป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  โก้โก้ไปกันสิคน
我的那两
ตรงนี้ถึงที่ใหม่ที่เราจะหางปลาแล้วครับเออเราจะหางปลาในสระน้ำนี้แหละครับไม่รู้ว่ามันจะมีปลาหรือเปล่านะเพราะว่าน้ำเยอะมันน่าจะมีปลานะเพื่อนๆลองไปหว่านแหงดูว่าเราจะได้ไหมวันนี้ ถ้าไม่ได้ก็อกแห้งนะครับเพื่อนๆถ้าได้ก็ดี ไม่รู้เราจะไปทำอะไรดีไงถ้าได้อะถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่อยมาหาใหม่ก็ได้ไปกันเลยดีกว่า ฝั่งนี้ไม่รู้ว่ามีปลังหรือเปล่าไม่เป็นไรลองมาหาวังหน้าดีกว่าฝั่งนี้เรายังไม่เคยหาเราจะหาฝั่งนี้ก่อนน้ำเยอะดีวางแหกันแล้วไม่รู้ว่าปลังมีหรือเปล่านะ
จะคมจะคอยเก็บปลาครับ
มันน่าจะมีนะ ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าเราจะมาหาครั้งแรกดูก่อน ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
ที่นี่มีคนดักปลานะครับ
อืม มันน่าจะมีปลังนะ
โอ้ย วันนี้ Kyawda Aearr
เอ้ยน้ำมันลึกนะโอ้
ที่นี่เขาจับปลานะครับ
โอ้ใช้ได้ใช้ได้
ดัง
เราดูกัน นี่เบาๆ พอใช้ได้ ตอนนี้เราจะดักน้ำแล้วเพื่อนๆไม่รู้ว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่านะ เราจะดำน้ำแล้วเพื่อนๆมาดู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  ไม่รู้เราจะได้ปลาหรือเปล่านะวันนี้มันมันจะได้ไหม ลุย
Aku yang kuat. Pada pas ya. Cuma ke juru ni
มันไม่ได้ปลาสักตัวเลยแต่ว่าเอาออกแหงยากมากเลย มันมีหินเยอะเออเราเอาแหงออกก่อนแล้วไปเอาที่ไหนอื่นเนาะโอ้ไม่ได้อะไรเลย มันไม่ได้เสกไม้เสกอะไรพวกนี้อ่ะ เอ้ย ไม่เป็นไร เปลี่ยนที่ใหม่ก็ได้โอ้โห
เออช่วยเบียดพ่อบ้า
ได้แต่阿拉斯ก้าไม่ไหวเพื่อนๆ阿拉斯ก้า ไม่รู้ว่ากินได้เปล่า
รู้ป่ะ โอ้ ช่วย
วลากาเบื่อ แต่วันนี้เราไม่เอาปรุงนะเราจะหางปลางเรามาหาปลาทันทีเราจะเอาปลางนี่แหละ
ช่วย ว่า
เก็บแหงครั้งที่สองดีกว่าว่าครั้งแรกเราไม่ได้เนาะ ไปเอาครั้งที่สองไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ
มีคนมาจับปลาครับเป็นใครไม่รู้ครับ
ไปกันเลย อยู่ตรงไหนวะ หาไม่อ๋ออยู่ตรงนี้นี่วะเหยียบไม่ได้นะตรงนี้เพราะว่า มาเปกระปีครับ
อืม
เปกระปีเนี่ยเวลาเหยียบแล้ว ปลามาจะขาดครับ <laughs>
มันเป็นโคลน
มันไม่ได้เปล่าวะ
ไม่ได้แน่นอน ไม่ได้ไม่ได้
อ่า น่าจะไม่โดน น่าจะไม่โดนเหมือนกันนะ เอาออกก่อนดีกว่า เราไปหาเปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนเป้าหมาย
ไม่ได้ เอาออก เอาออก
ไม่รู้ว่ามันจะติดหรือเปล่านะ
หนึ่ง สอง
ถอยได้สักตัวนึงก็ดิ่งอ่ะ ตัวเล็กๆได้ ปลาไม่มีหรือเปล่าวะ ไม่รู้สึกเลยได้ยากเลย
แล้วซูเมโกรยามาไม่นี่หรอ ไม่ได้นะฮะ
เออได้แล้ว ไปกันเจ๊ละ อืมอืมอืมได้ไหมอ๋อดมหนึ่งตัวนี่หว่า ปลาอะไรเนี่ย
สละ
อ๋อ ได้แล้วหนึ่งตัว ปลาตัวใหญ่มากประมาณห้าขีดละมั้ง
อาจจะเป็นมีโย
ก็เรียกว่าปลาอะไรเลยไม่รู้เลยเอ้าที่เก็บปลาอยู่ไหนอะ ไปไปเอาให้หน่อย ได้แล้วหนึ่งตัวเฮ้ย ไม่รู้กินได้เปล่าเนี่ยตัวเดียว แช่น้ำไว้ก่อน แช่ไว้ตรงนี้แหละ แช่ตรงนี้นะ ปลาอะไรเรียกไม่ถูกนะปลาหางแดงหรือเปล่าไม่รู้ เราเปลี่ยนที่ไหมใหม่ดีกว่าไม่ได้ว่ะ ไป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  ให้น้องอักเลยเลย ไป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  วันนี้ วันนี้เราไม่รู้ว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่านะเพื่อนๆถ้าไม่ได้เนี่ยวันนี้โหไปกินข้าวกับเกลือแน่ๆเลย แต่ไม่เป็นไรเรา ไปกันต่อ เผื่อว่าจะได้เนาะ
ลื่นเออลื่นไปเลยสมัยกลอยบอกว่าสมัยกลอย
วัน ช่วยโดนเนี่ยช่วยไป ไม่เลยก็เดินตาเนี่ย
อืม
ปาที่โอย
มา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 
นี่แกจะไปเลยดีนะ
มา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  ถือที่ใหม่ใหม่แล้วเพื่อน ตอนนี้เราจะไป เอ่อเราจะไปเขาเรียกว่าอะไรไปหว่านแหตรงนั้นแหละ ตรงนั้นที่นึงแล้วก็ตรงนั้นที่นึงเราจะมาดูกันว่าตรงนี้มันน่าจะมีปลังเปล่าไม่แน่ใจ มันน่าจะมีปลากระดิ่งไง ไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่านะปลาช่อนนี่เราไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วแหละ
ไม่ยากมันนะอย่าบวชป่ะ
ไป ตอนนี้เราไปวางแหตรงนั้นนะตรงนู้น ลองให้คุณตากล้องเราผมตรงนี้ก่อนก็ได้แล้วก็ ที่ผมไปเก็บแล้วก็ค่อยไปก็ได้ ได้ไหม สักตัวหรือเปล่า
น่าเต้นเลย
แค่ตัวเดียวก็ยังดีอ่ะ
ผมก็รอแล้วเปรี้ยว
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวก็ใหม่ๆอยู่อ่ะ
นะครับผู้ดำน้ำนะครับ
ไปดูกันเลยครับ
เออ ไม่ต้องกลัวอย่าไปเลยไม่ต้องกลัว ไม่ได้นะเออไม่ไหวไม่ไหว ว่าไหนเฮ้ย
ไม่ได้สร้างตัวนะ
ไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องดิ่งอ่ะ ไม่ติดคนหนึ่งทำไมกลับกลับมา
เรื่องเรื่อง ว่า
ไม่ได้อะไรเลยเหนื่อยจริงจริง ไม่ไหวไม่ไหวนี่เรา รออกนะเพื่อน ต้องไปกินข้าวกับน้ำปลาแล้ว อ่ะเสียหน่อยสิ
จนนี่บ้านเดี๋ยวจริงอ่ะ ถ้าเราโจว่าเยอะจนคน
ได้เดี๋ยวทำ
我是我做呗，
เดี๋ยว
你莫看起我屁股，
เดี๋ยวไม่ได้ปลา
你看
เหนื่อยจริงๆไม่ได้ไปกันเถอะ ไม่ได้เราไปหาอีกที่นึง
如果呀，那有个就那好。
เราอยู่เรามาที่นี่ครับ
这个老婆子就是，这叫不去啊，啊，有路呢，我那边有那个有了，我
นี่เราจะมีปลาไหมเนี่ย อ่า อ่า มันน่าจะมีปลานะ ทีนี้ปลาเยอะ ตัวใหญ่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม อืม อ๋อนั่นเป็นปลาดุกปลาดุกว่าปลาอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ โอ้
เฮ้ย
ได้ไหมได้ไหม
ได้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 
ได้ไหมตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยขอเล็กนี่ลงกันเลย โอ้ โอ้ ว่าตีมาช่วยหน่อย โอ้ปลาตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่มากนะ น่าจะได้ตัวนึงแล้ว เจอไหม น่าจะได้ตัวนึง โอ้ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกตัวใหญ่ โอ้ฝั่งนี้ปลาเยอะเหมือนกันนะ เราไปจับฝั่งนู้นตั้งนานไม่ได้สักตัวเลย โอ้
โอ้ แล้วหนึ่งตัว
โอ้ โอ้โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยได้ไหม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย จับไม่ได้สักทีเนี่ยโอ้ย โอ้ย ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ ได้แล้วได้แล้วโอ้
ได้แล้วหนึ่งอันนะครับ
มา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 
ชื่อ ชื่อหอยเคนะครับหอยเคนะครับใช่ป่ะ
มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหม
คือหอยตับใช่ไหม
มีป่ะ ไม่มีแล้วเหรอ
ไปไปค่ะคือพ่อหอยกลับเหรอ
โอ้ โอ้ เอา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 แหขึ้นมา อืม
หอยกลับโบเดี๋ยวดีดีโอ้
จับไว้นะจับไว้
ก็บ่า
เดี๋ยวมันจะหนี
เกี่ยวสุดๆเฮ้ย
อืม อืม เอา
โอ้สามตัวเลยครับ
เดี๋ยวครับ อืมได้สามตัวเลยเหรอ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่นะ
โอ้ ปลาตัวใหญ่
ได้หอยกลับ
มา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 
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้น
เอาเอาขึ้นมาเลย โอ้ โอ้มีแต่ปลาดุก
เดี๋ยวปลาดุก
อืม
เดี๋ยวปลาดุกครับ
หืม
สามตัวเลย
แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง วันนี้ อืม
คือพ่อเชียร์อีก
อืม
คือพ่อเด้อชิม
อืม
ผมก็
สามตัวเลยเหรอ เออสามตัวนี่หว่า
ไม่ใช่มีอยู่นะ มีรถ เพราะเหตุการณ์คือเบอร์แล้วจากโง่เราอะไรก็ปิดละ อาโง่เราอะไรก็ปิดละอ๋อ คือพ่อเบลอที่เหลือที่มันเบลอได้แค่ พ่อเราถือก็สวยเลย
อืม
เว้ยได้แล้วได้แล้ว
อืม
ปาบลูชิโร่เพเพดบ้านปาปะกะรัวหอยกับ
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ดูมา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 ดูมาดูมาดู ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ได้สามตัวเนี่ยวันนี้ ไปหาในบ่องน้ำในสระน้ำไม่ได้วันนี้ ฝั่งนี้ปลาน่าจะมีเยอะ เออน้ำมันมีแค่นิดเดียว อ๋อ อืม
呃，其他没有，我只要吃。
สามตัวเลย อืม อืม ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเอ้ย โอ้มันตัวใหญ่ ชงหน่อยชงหน่อย ช่วยกล้องดูหน่อยไปไปฝั่งนึงได้น้อย มาฝั่งนี้ได้เยอะได้สามตัว วันนี้แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง เนี่ยเราไปหาฝั่งนู้นเราได้แบบนี้ในสระน้ำเนี่ย ได้ไม่เยอะ แต่มาฝั่งนี้ปลาเยอะ อืม ตัวใหญ่ ปลาดุกตัวใหญ่ อืม แค่นี้ก็พอแล้วมั้งวันนี้ พอกี่แล้วค่อยมาหาใหม่แสดงว่าฝั่งนี้ปลาเยอะเดี๋ยวเราจะรออีกทีนึงนะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ นี่ได้สามตัวนะ ได้ปลาตัวเล็กกี่ตัวเนี่ยน่าดูดิ อ๋อ อืม ตัวนี้นี่เกือบกิโลนึงไหม ตัวใหญ่ ดูดิใหญ่กว่ามือน้องอ่ะ อืม ตัวใหญ่นะ มันตัวเล็กหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวแปดตัว เราก็ได้ปลาดุกสามตัว วันนี้แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง ค่อยมาหาใหม่ ว่าไปหลายทีแล้วไม่ได้ทีนี้ถือว่าเราโชคดีเราได้เยอะ อืมแค่นี้พอแล้วไปเราไปรับปลากันเถอะ เพื่อนๆวันนี้ได้ปลาประมาณนี้แล้วก็เราก็จะล้างปลาแล้วก็จะให้เพื่อนๆดูว่าเราได้ปลาเยอะไหมเนาะ อืม
ใช่
เดี๋ยวล้างแหก่อนนะ ขอล้างแหก่อน
โลบ้าพลังมาสาวเสือบิเฮ้ย
我这边的
นี่เอามุกเรา
ฝั่งนู้นปลาเยอะ
姐姐那个。
เสือ
เอาล้างแห นี่หน่อยก่อนแล้วล้างปลากันเลยเพื่อน เดี๋ยวปลามันจะหลุดล้างตัวนี้ก็ดีกว่า ได้ปลาเยอะเหมือนกัน ดีใจมากเลยได้ปลาดุก
我那个ช่วยช่วย
ไม่เป็นไรไม่ได้ปลาอื่นไม่เป็นไรกะว่าจะมาหาปลาช่อนนะเพื่อน กะว่าจะมาหาปลาช่อนแต่ว่าได้ปลาดุกไม่เป็นไร
我这个
สามตัว
นี่เลยพวกเรา
แค่นี้ก็พอแล้ว
โกนที่ ปอเดียวที่เส
ไตอันเนี้ย
哎呀，这我这个啥？是我那个，我那个，我的我那个是。
อืม
มวยกันลีน่ะดิ
โอเค ดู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 จับเราจับดู
哦，我哦哦，喂呀我。
ตัวใหญ่ไหม
一般是可能在个家庭里，一般是今天可啥不？
สำหรับวันนี้ก็ได้ประมาณนี้ก็พอนะเราเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ
你不能回来吧？
บ๊ายบาย
回来的。
เอ่อ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปครับเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบายครับ
啊。